สวัสดีครับ พบกับ Level One Channel ครบเครื่องเรื่องบาร์โค้ดอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ ยี่ห้อ Honeywell รุ่น 1950 GHD นะครับ เรามาเปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ ในกล่องนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีเอกสารรับรองนะครับ ของเครื่องรุ่นนี้และจะมีสาย USB นะครับ ที่เชื่อมต่อกับตัวยิงนะครับ และเครื่องอ่านบาร์โค้ดครับ วิธีการใช้งานเครื่องนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากพอร์ตนะครับ จะมีพอร์ตอยู่ข้างหลังนะครับ เราทำการเสียบพอร์ตแล้วนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ให้ดังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้พอร์ต USB ตัวนี้เสียบเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีเสียง ครับพอหลังจากมีเสียงเนี้ยมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ ไม่ต้องลง driver นะครับ สามารถใช้งานได้เลย ค่ามาตรฐานจากโรงงานเครื่องอ่านบาร์โค้ดยี่ห้อ Honeywell รุ่น 1950 GHD นี้นะครับ เราสแกนตัวบาร์โค้ดนะครับ จะเห็นชุดตัวเลขเรียงกัน วิธีการตั้งค่า Enter นะครับ ให้เรามายิงตัว add cr suffix 1 ครั้ง และกลับไปยิงชุดตัวเลขใหม่ ตัวเลขจะเรียงมาเป็นบรรทัดบรรทัดนะครับ และถ้าตั้งค่าแท็บให้มายิงที่ add tab suffix 1 ครั้ง ตัวเลขจะทิ้งช่องห่าง ประมาณถ้าเคาะประมาณ 5 ครั้ง และถ้าตั้งค่าเป็น Standard Product Default เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน ให้ยิงตัวนี้นะครับ 1 ครั้ง ชุดตัวเลขก็จะมาเรียงกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคู่มือการตั้งค่า Enter ตั้งค่าแท็บ ตั้งค่ามาตรฐานจากโรงงาน ทางเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลด ไว้ใต้คลิปนะครับ การถอดเครื่องอ่านบาร์โค้ดอย่างถูกวิธีนะครับ 1. ถอดสาย USB ออกมานะครับ 2. ให้ลูกค้าหาคลิปหนีบกระดาษแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ จะมีรูอยู่ ดันเข้าไปให้ลึกสุดเลยนะครับ และดึงออกมาง่ายๆ ข้อควรระวังนะครับ ให้ระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ มันสามารถที่จะหักได้นะครับ ถ้ากระชากสอบถามวิธีการใช้งาน ประเมินราคาซ่อม เครื่องอ่านบาร์โค้ด และเครื่องปริ้นบาร์โค้ด ติดต่อสอบถามที่เบอร์ 02 515 1244 ถึง 50 ต่อ 666 หรือ add ไลน์ Level 1 Service สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ